เฮ้ยตรงนี้มีคนว่ะ
Double kill.
<laughs> หายวับไปกับตา อันตัวแน่นๆเราแกล้งไม่เห็นคนข้างในก่อนถ้ามันไม่สอยหัวเรานะถ้ามันไม่สอยแล้วก็ไปสอยแม่งเลย ได้ไม่ได้ไม่รู้ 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 ได้ไม่ได้ไม่รู้ยิงไว้ก่อนไปต่อไปต่อวิ่งหาต่อ
Triple kill.
ไหนมีไหนต่อมีไหนต่อ มีไหนต่อยิงฟรีดีครับพี่รออะไรอะยิงฟรีดีครับพี่
Quadra kill.
ยิงฟรีดีครับพี่ ไป4 kill 4 kill ชิวจัด เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังมี ข้างหลังมี ถอยก่อนถอยก่อนตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อนเรียบร้อยไปไปต่อไปต่อตัวละครใหม่ยาวๆเก็บ
Dominating.
EP ยาวๆตอนนี้ ยิงเก็บ EP ยาวๆ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเดี๋ยวเราเสียเปรียบหัวเราเสียเปรียบ โอ้โอ้โอ้ต่างคนต่างขึ้นต่างคนต่างลงตอนนี้ มึงเด้งมาดิ มันไม่เด้งว่ะ มันไม่เด้งมาว่ะมันไม่เด้งว่ะไอ้นี่มันจะเอาเราไอ้นี่มันจะเอาเรา มันหาจังหวะอยู่มันน่าจะหาจังหวะอยู่ตอนนี้ซื้อวอลก่อน เฮ้ยมันมาละมันมาละได้ยินเสียงได้ยินเสียงชุดนอนชะตาตัดสินกับเขานะครับ เฮ้ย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 ใครยิงอะไรกันอะมันจะขึ้นไปแจมกันบนเขานะ เขาน่าแจมมันอยู่บนเขา เฮ้ย เรียบร้อยชุดนอนเอาข้างหลังก็ยังมี ข้างหลังก็ยังมี เยอะจังวะเดี๋ยวนะมันหนีมาจากไหนวะตรงไหนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนสแกนสแกนสแกน อยู่อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ไอเราก็ไม่รู้ไอเราก็ไม่เห็นโทษทีเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เกือบละเกือบพอดีไม่รู้ พอดีไม่เห็นพอดีไม่เห็น มาวิ่งวิ่งต่อ50 50แม่งเอ้ยอยากได้นะน่ะอยากได้อะไรวะอยากได้ออกซิเจนอะออกซิเจนไม่พอออกซิเจนไม่พอแปลง ออกซิเจนไม่พอแบบใช้ skill อมตะเดี๋ยวขอหาศพก่อนมันมีศพตรงนี้ที่เรายิงไว้เมื่อกี้ อ้าวไม่มีศพตรงนี้ไม่มีของอะไรเลย มีไหมไม่มีเลย ไอ้วอสองลูก มันอยู่ไหนแล้ววะมันอยู่ไหนแล้ววะมันอยู่ไหนแล้ววะ ใจเย็น ใจเย็นพี่น้องเนาะ7 คิวหอดูดาว7 คิวอิ่มจนจะอ้วกตอนนี้โอเคมาต่อมีไม้ไหมน่าจะมีไม้แหละทุกคนเวลาเราได้คิวมันก็มักจะมีความซวยตามมาตามเสียงกระสุน ปะเมืองเดียว7 คิวพอละ ไม่มีใครมาหลอยใช่ไหมกลัวโดนหลอยจะจัดไปดู airdrop ก็ได้เผื่อมีของดีของดีมีไหมโอ้ยมีโอ้โห M79 ว่ะสุดลุยต่อดีดไปตามที่เขาดีดเลยไม่ต้องหันขี้เกียจมาต่อ โอเคเฮ้ยไม่ปลอดภัยกำลังจะบอกว่าปลอดภัยเลยมี3คนมี3คนนับเราแล้วมี3คนรวมเรา เช็คข้างหน้าเช็คข้างหลัง ทุกข้างตอนนี้ความปลอดภัย2คนตรงนั้นก็มีอีกโอ้โหเราหลบไปรอตรงนี้ดีกว่าหลบมารอตรงนี้ก่อนโอเค นี่เราต้องใจเย็น อยากกินเห็ดว่า เฮ้ยมีคนหรือเปล่า อ๋อมีคนจริงด้วยตรงนั้นมีคนทุกคนตรงนั้นมีคน เฮ้ยมันจะดีด แม่งมันดีดไปแล้ว มันไปตกไหนวะ เอาไปอ๋อนี่ไง จบจัดแม่งดีดเข้าไปแล้วทุกคน เราก็ดีดตามด้วยดีกว่า ไม่มีทางเลือกแล้ววะต้องดีดละต้องดีดละ ทางเลือกไม่มีวงไล่ละตอนนี้ดีดไปก่อนกูดีดไปมั่วๆก่อนตอนนี้ วงไล่แล้วบีบไปก่อน โอเค เราก็มาเล่นตรงนี้ต่อ เพราะมันน่าจะมีหลายคนที่เล่นอยู่เหมือนกัน เราก็รอเลยจ้ะ เราก็รอเลยจ้ะสุดยอด มีเข็มเหรอพี่ใจเย็น แล้วเราก็ดีดของมันไปแต่ก่อนที่เราจะดีดเอ้ยมีคนอยู่ไกลๆใจเย็นนะมองเห็นเฮ้ยมองเห็นเฮ้ยแต่ฝั่งนี้มันจะมีป่าวะกันไว้ก่อน อ่ะตอนนี้ไอ้นั่นน่าจะปิดไอ้วอรอเข้าวงเราก็รอเหมือนกันเอาเสียชีวิตน่าจะเสียชีวิตนะโหทุกคนดูยาดีทุกคนกรุณาดูยา เดี๋ยวก่อนยาร้อยยาจะไม่ทันยาจะไม่ทันแล้วยาจะไม่ทันแล้วยาร้อยแล้วเราก็รีบดีดเข้าไปเลยโอเคไปไม่ต้องนึกละดีดไหนดีดไปให้หมดไปต่อ8 คิวละเฮ้ยอะไรวะอะไรวะทุกคนอะไรมีไฟอะไรอยู่ตรงนี้วะ เฮ้ยอุกกาบาต อุกกาบาตตกบนหลังคา เฮ้ยนี่ไงมีคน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  มันเห็นแล้วเปล่าวะ มันโอ้โหทุกคนไม่แตก พระเจ้า ไม่แตกเฉยเลย แตกไหมโอ้โหระเบิดเด้ง <laughs> แม่งเอ้ยมันไม่แตกเมื่อกี้พระเจ้าช่วยมันว่ะมีแต่พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนี่พระเจ้าช่วยมัน แม่ง รอก่อนนะตราบใดที่เขาไม่แตกเราก็ใจเย็นรอก่อน เดินเกมแบบใจเย็น ตั้งแต่ต้นเกมถ้าไม่เดินใจเย็นนี่คือไม่มาถึงจุดนี้นะ มีใครยิงเราไหม ปาให้ก่อนนะ ปาให้หมดอะตอนนี้ เราก็เช็คโดน เหลือตั้งอุ้ยเหลือตั้ง7คนกำลังจะพูดเลยว่าแม่งจะตายหัวระหว่างเช็คโดนสรุปแม่งเกือบตาย แต่ก็รอดนะครับปาเช็คโดนดูเลยตอนนี้ทุกทิศเลยเราจะเข้าไปรอในวงเลย โอเคแปลว่าหอนาฬิกามีคนเดียวน่าจะในวงน่าจะพึบเลยน่าจะเต็มเลย เดี๋ยวนะ7คนมึงหายไปไหนกันหมดเนี่ย7คนเนี่ยตรงนั้นก็มีโอเคโอ้ยตรงข้างหน้านี้ก็มี เยอะจัดมีเยอะจัด มีเยอะจัดอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ เอ้าเดี๋ยวเกือบละเกือบละเกือบละ ไม่มีระเบิดว่ะแม่งเอ้ย พอกูใช้ระเบิดไปจุดที่จังหวะที่จะต้องใช้แม่งไม่มีใช้ แตกเรียบร้อยน้องหมูกระทะอิ่มเลยปะไอ้นี่ โอ้โหลูกซองปาดหน้าอ่ะขังมันไว้ก่อน ฝั่งนู้นมี ขังมันไว้ก่อน ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้นก็มี ตอนนี้ต้องการออกซิเจนเยอะๆว่ะเราไปเก็บออกซิเจนก่อนแล้วกัน เพื่อที่จะให้ skill เต็ม โอเค ฉีด ไม่ตาย ไป4คนอุ้ยทำไม โอเค ยิงฟรีสปอร์ตเหลือ2คนสุดท้ายจังหวะนี้ เอาวะ skill ใหม่ที่คุ้มค่า ตอนนี้เหลือตรงนี้1คน แม่งเอ้ยเราต้องวัดกับมันว่ะทุกคนตอนนี้แล้วระเบิดไม่มีด้วย <laughs> นั่นไงมันปาระเบิดมาแล้วพอเราบอกระเบิดไม่มี มันเล่นระเบิดแล้วจังหวะนี้ พอมันเล่นระเบิดอะมึงถือระเบิดใช่ไหม มึงถือระเบิดใช่ไหม มามึงถือระเบิดใช่ไหม ไม่ได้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  ไม่ได้ไอ้วอหมดแล้วไอ้วอข้ามหมดแล้วพี่ ไอ้วอผมหมดแล้วโอ้ยเอาบักเอาเกมโอ้โหค้างเฉยเลยพี่ทุกคนเห็นมันค้างไหมหมดแล้วพี่ ไอ้วอผมหมดแล้ว เดี๋ยวใน stream เห็นมันค้างหรือเปล่าเฮีย โอ้โห ที่หนึ่งของผม10 kill damage 2,900ที่หนึ่งของเรา โอ้โหเห็นค้างไหมวะ ในไลฟ์เห็นค้างไหมทุกคนคือเห็นค้างไหมเห็นค้างกันไหมไม่เห็นไหม คือไม่ได้ว่าไลฟ์ค้างนะคือกูคือเกมมาค้าง โอ้โหสุดยอดจะมาไม่เกี่ยวกับคอมพี่กากนะครับทุกคนคือ คอมไม่กากนะครับ คือทุกคนต้องเห็นค้างแหละมันไม่ได้ค้างแบบกระจอกมันโคตรค้างแบบมหาเทพเลยแหละเมื่อกี้ โอเค แม่งคือพี่กำลังจะสวนมาแล้วแบบเอ้ยคือแบบปะถือว่าที่หนึ่ง เกมแม่งค้าง